ขอเสียงตบมือครับให้กับน้องๆหน่อยครับผม สุดยอดมากสุดยอดมากคือแบบ
อ่ะ
เก่งอ่ะชอบอ่ะ
เก่งเก่งจริงเก่งจริงถามจริงพี่หนูหนึ่งครับนะฮะผมดูแล้วเนี่ยเด็กๆพวกนี้เนี่ยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาความสนนี่เต็มร้อยแน่นอน
ใช่ อืม
ถามหน่อยว่ามีวิธีการจัดการยังไงครับเตรียมความพร้อมยังไง
ก็อันดับแรกฮะอย่างอย่างที่บอกเลยว่า
โทษโทษ
ท่านดรพิรมนเนี่ยมีความสนใจในกีฬาเชียร์ลีดดิ้งแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมทุกอย่างฮะจนเรามีทีมเนี้ยมาได้
ครับผม อืม
ห้าหก ปีละ
ค่ะ
อ่าฮะ
จนมีโอกาสได้ไปแต่ระยะเวลาที่เราจะไปการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีจำนวนแค่สองอาทิตย์เท่านั้นฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับผม อืม
work hard แข่งกับเวลาที่มีอยู่
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์เท่านั้นฮะ
ถามจริงนี่สองอาทิตย์
สองอาทิตย์จริงๆ
แข่งซ้อมวันหนึ่งเนี่ยกี่ชั่วโมง
ก็ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงประมาณสี่โมงเย็นฮะ
อ๋อ
สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นประมาณหกชั่วโมง
ใช่ครับเมื่อ
เฮ้ยแต่ได้
สิบใช่
ได้เยอะมาก
ใช่ครับ
ผมผมบอกเลยว่าตอนผมแข่งอ่ะ
นะคะ
ซ้อมแบบข้ามวันข้ามคืนยังไม่ได้เท่า
อันนี้ยัง
ใช่ใช่
นี้นะ
อันนี้ยังไม่รวมนับกับที่ตอนเราไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะต้องซ้อมด้วย
ใช่
ซึ่งมีการซ้อมด้วย
เช่นเดียวกัน
อ๋อมีการซ้อมมากขึ้นกว่านั้นใช่
ใช่
คือพอ
ใช่
ไหมคะ
ไปถึงญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็นการซ้อมจริงแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
รันคิวจริง
จะมีการ rehearsal เพื่อให้กรรมการดูว่าท่านี้ผิดกฎหรือไม่แล้วก็
อืม
อืม
ถูกต้องไปตามกฎระเบียบหรือเปล่าครับ
อ๋อเขาเขาจะมีกฎของเขา
อ๋อ
ใช่ครับ
เพื่อความปลอดภัยของน้องๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่ากีฬาเชียร์ลีดดิ้งที่สำคัญเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันดูน่าหวาดเสียวหรือไม่ปลอดภัยก็ต้องถามก่อนว่าเราซ้อมกันอย่างมีเทคนิคหรือเปล่า
ค่ะ แต่จริง
ครับ
ครับ
อ๋อ
ในการแข่งขัน
คือตอนเด็กๆคือตอนเด็กๆเราเคยดูนะที่เป็นแบบว่าตอนเด็กๆแบบ
อะ
หนังที่มันเป็นเชียร์ลีดดิ้งคือดูแล้วมันอยากอ่ะมันยากอ่ะเด็กๆก็เลยแบบเก่งเนาะแต่ละคนทุกคนอ่ะใช่
เก่ง อืม
คือ
ผมถามหน่อยเวลาเรามีการซ้อมอย่างนี้เนี่ยแล้วด้วยด้วยการที่ไปเกณฑ์น้องๆมาจะต้องมีคนที่ซ้อมเขาเรียกว่าอะไรสอนยากที่สุดผมถามหน่อยพี่หนึ่งใครสอนยากที่สุดในนี้
ใคร
เอาเป็นว่าสอนยากทุกคนดีกว่า <laughs> แต่แต่แต่ด้วยด้วยเราก็จะใช้หลักที่เราใช้ในการเรียนการสอนวิชาต่างๆ
<laughs> ครับ
แต่ละ
ใน
ครับ
คนเนาะ
ในมหาวิทยาลัยในสาธิตด้วยครับสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยก็คือท่านผู้บริหารเนี่ยมักจะบอกอยู่เสมอว่า
ในโรงเรียน ครับผม ว่า
คุณครูหรือคนที่จะเข้าไปในโลกของเด็กเนี่ยก็ต้องเปรียบเสมือนตัวเขาเข้าไปอยู่ในโลกของเด็กด้วยแล้วก็ต้องเข้าไปในจินตนาการของเด็กด้วย
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
เราเราจะไม่มีการแบ่งว่านี่คือผู้ใหญ่สุดนี่คือเด็ก
ไม่ไม่ไม่ฝืนเด็กเนาะไม่ฝืนเด็ก
อืม
สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเจอกันแล้วก็แชร์กันตรงกลาง
ครับ เหมือนเราก็
อืม
ใช่
ต้องทำทำจินตนาการเราให้เหมือนกับเด็ก
ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ไหมฮะโอ้นี่สุดยอดครับนี่คือการฝึกซ้อมนะฮะแล้วก็การเตรียมตัวนะครับก่อนที่เขาจะไปได้แชมป์นะครับอันดับสามของเอเชียนะกับทีม เอส บี เอส Cheer Thailand นะครับจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับผมเอา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับนิดหน่อยฮะไปพักชมโฆษณาสักครู่ครับพักเบรกกันสักหน่อย
เดี๋ยวช่วงหน้า
ช่วงหน้ายังไงครับมาต่อย
เรายังอยู่ค่ะกับรายการ Block Out นั่นเองค่ะ
เจอกันฮะ
เย้
พบกับรายการ Check Tour on ที วี ได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เที่ยวไม่ใช่เรื่องยาก ที่ยากคือการตัดสินใจ รายการ Check Tour on ที วี สัปดาห์นี้ เราจะพาคุณไปรีวิวห้องพักสุดหรู ที่อัสลาวิลล่าแอนด์ซู อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
I don't think nobody sound like this. Back to this little quick discussion. The sound that you're hearing right now is something that cannot be compared to others. I mean, basically, I'm in the league with no teams. You see, I never felt to get above B.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Class A
เจอกันทุกวัน เจอกันทุกชั่วโมง พร้อมตอบโจทย์ปัญหาและเปิดมุมมองการเรียนรู้ใหม่
ภายในหนึ่งนาทีค่ะ
จากอาจารย์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สิบสี่ เป็นตัว E และ สิบห้า เป็นตัว F
ลูกค้า ผู้จัดจำหน่าย ผู้ผลิตของเรา
น้องวัดความยาว น้องจะได้ตัวนี้เท่ากับ สิบสาม เมตร
ส่วนชั่วโมงหน้าจะเป็นอาจารย์ท่านไหนติดตามชมได้ใน Class A ค่ะ
ผม เอส อรรถวิทย์เตโชตานนท์ครับ ทำงานอยู่สองอย่าง มีธุรกิจโรงพิมพ์กับโรงเรียนสอนเต้นครับ สิ่งที่เราชอบเนี่ย ผมว่าเก็บมันไว้ อย่าไปทิ้งมัน มีเวลาปุ๊บเราต่อมันไปเรื่อย ต่อไปเรื่อยๆเลย ถึงแม้ว่าอาจจะค่อยๆไปค่อยๆไปได้เนี่ย สักวันหนึ่งมันมันจะประสบความสำเร็จ ทำอะไรผมว่าคิดว่าทำให้ทำให้สุดดีกว่า เราชอบอยู่แล้วเนี่ยเราอย่าไปทิ้งมัน เก็บมันไว้ มันมันอยู่กับตัวเราอยู่แล้วครับ ความสามารถต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี เก็บมันไว้แล้วพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆดีกว่า นี่แหละชีวิต S ชีวิตบล็อก A
เอาละค่ะก็ยังอยู่กับเด็กๆเนาะนะคะ
เอาละครับ นะเด็กๆครับจากทีม เอส บี เอส นะฮะเชียร์ไทยแลนด์นะครับตัวแทนจากมหาอาโรงเรียนนะครับแห่งโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
ใช่แล้วค่ะ ชื่อยาว ใช่แล้วค่ะอ่ะใจเย็นใจเย็นนะคะอ่ะ
ครับติดติด ครับผมนะฮะเอาละครับมาพูดคุยครับกับพี่หนูหนึ่งครับแล้วก็ดรอภิรมนกันสักหน่อยดีกว่านะครับเกี่ยวเรื่องของการเตรียมน้องๆครับที่จะพาไปแข่งขันครับย้อนกลับไปครับความรู้สึกเลยฮะความรู้สึกที่รู้เลยครับว่าจะต้องแข่งการแข่งขันนี้เนี่ยวางแผนกันยังไงครับผม
ค่ะ
ก็
ขอถามเป็นดรดีกว่า
ค่ะ
คืออย่างที่บอกอะค่ะก็คือรู้ไม่นานสองอาทิตย์เรา
ครับผม
ค่ะ
ก็เราก็ถามตัวเองก่อนว่าเราพร้อมไหม
อืม
ซึ่งไม่ว่ากิจกรรมอะไรที่ทำให้เด็กได้ประสบการณ์
ค่ะ
จาก
ครับ
ชีวิตจริงแล้วก็ได้มีโอกาสในชีวิตบางบางครั้งมันก็ไม่ได้มาง่ายๆเราพร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างนะคะหมายถึงในส่วนของโรงเรียน
อืม อืม ครับผม
เพราะว่ามันเป็นโอกาสสำคัญที่เด็กจะได้เรียนว่าชีวิตนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชนะเราก็ไม่ได้ชนะได้ที่หนึ่งแต่เราก็มีความภูมิใจว่าเรา
ใช่
represent คนไทย
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือคือจุดสำคัญที่เราอยากสนับสนุนให้เด็กรู้จักรักความเป็นไทย แล้วก็โปรโมทอะไรก็ได้ที่เป็นส่วนว่า represent ของความเป็นไทยขึ้นมานะคะ
ครับผมนี่คือก้าวแรกเลยละกัน ของ
ค่ะ
ใช่
เด็กไทยของเยาวชนไทยเลย ซึ่งคือถือว่าเป็นครั้งแรกที่แข่งขันแข่งขันในระดับเอเชียด้วย
ใช่
ก็
ใช่ไหมฮะ
ใช่
สุดยอดมากสุดยอดมากไปแล้วก็ได้ตำแหน่งขนาดนี้
อืม
นะครับนะฮะคิดว่าปีหน้าเนี่ยจะไปอีกไหม
ก็มันจะมีการแข่งขันในในประเทศก่อน
ใช่ไหม
ใน
ในภายในประเทศ
ครับว่า
ประเทศ
ก่อน
ว่าถ้าชนะเราก็จะได้ถือสิทธิ์ไปที่นู่น
เป็นตัวแทน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในในทีมของสาธิตเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่รุ่นประถมเรายังมีรุ่นอนุบาลซึ่งอนุบาลเนี่ยไม่มีการแข่งขัน
ครับผม อืม
อืม
แต่เราก็เอาเป็นเป็น exhibition show
คืออะไรคืออะไรคือเป็นโชว์แบบว่า
ก็คือเป็น cheerleading ในรุ่นอนุบาลฮะ
จริงเหรอ
อ๋อ
สามเอ่ออายุตั้งแต่สามปีถึงหกปีใช่ฮะ
อ่ะผมถามจริงนี่ระดับประถมอย่างเงี้ยพี่สอนยากไหม
ก็ก็คงการทำงานทุกอย่างมันยากหมดนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเราต้องเข้าไปอยู่ในโลกของเขาเพื่อเพื่อซื้อใจเขา
อ่า อืม แล้วเด็กๆอนุบาลนี่พี่เข้าถึงไหม
ก็เข้าถึงนะ
<laughs> เข้าถึงนะ
ก็ใช่เราจะมีช่วงเบรกในบางช่วงที่จะต้องให้เขาได้เล่นได้อะไรอาจจะไม่ได้ work hard เท่ารุ่นประถมแต่ก็ต้อง
อืม มีการ relax
ก็ต้องมีใช่มีการ relax
ใช่ไหมฮะอืมนะครับผมเอาเลยครับถามถึงเรื่องของอุปสรรคหน่อยแล้วกันนะครับไม่มีการทำงานอะไรที่ไม่มีอุปสรรคถามว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างครับในการเตรียมความพร้อมในการฝึกซ้อมที่ว่าจะไปแข่งขัน
อันดับแรกเลยก็เป็นเรื่องของเวลาฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของการความไว้วางใจของท่านผู้ปกครอง
อ๋อนี่ก็เป็น
นะเนื่องจากว่าเด็กๆทุกคนเนี่ย
เห็น
ใช่
ไม่ไม่ได้ไปแค่การแข่งขันอย่างเดียวเด็กทุกคนเหมือนต้องไปเข้าแคมป์ด้วยฮะใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาทำเอง
ครับ อืม
เห็นบอกว่าไม่ได้เจอพ่อคุณพ่อแม่ผู้ปกครองเลย
ไป ใช่ฮะในหนึ่งวันในหนึ่งวันจะเจอแค่ผู้ปกครองแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
จริงเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับจากที่เขาไม่เคยทำเองเขาก็ต้องทำเองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในเด็กเล็กเป็นการผูกเชือกรองเท้า
ครับ อ๋อ
อ่า
หรือการแบกกระเป๋าเดินเข้าแถวให้เป็นแถวตรง
ง่ายๆครับผม
ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยก็จะอยู่แค่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
ไปซึมซับวัฒนธรรมความเป็นระเบียบ
ก็คือต้องให้เป็นระเบียบนะ
ไปต้องเป็นระเบียบ
ใช่ครับ
คะ
เรียบร้อยนะครับ
ก็คือเป็นเป็นในเรื่องนั้นแต่แล้วก็ในเรื่องตอนแรกเนี่ยเนื่องจากว่าการไปครั้งนี้เนี่ยใช้เอ่อเขาเรียกว่าทุนทรัพย์เยอะมาก
อ่าต้องมีทุนต้องมีทุน
เนื่องจากว่าใช่ครับเราไปแค่สองรุ่นด้วยกันฮะแต่
ค่ะ
ครับ
พอหลังจากที่ ท่านดรพิรมนเนี่ยบอกว่าโอเคไปเดี๋ยวทางโรงเรียนเนี่ยจะเป็นคนช่วย
ครับ
support ให้ส่วนหนึ่งแล้วก็ผู้ปกครองก็
ครับ
support ให้ส่วนหนึ่งก็เลย
ค่ะ
คือ
นั้นก็เลยไม่เป็นปัญหาละ
คือเรื่องนี้ก็ต้องมีการ support มาจากผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากที่พอได้ไปญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ผู้ปกครองเราไปด้วยไหมฮะเนี่ย
ก็มีผู้ปกครองบางท่านครับที่ประสงค์ที่อยากจะไปเนื่องเนื่องจากว่า
ก็
อืม
เป็นห่วง
ความเป็นกังวลนะฮะ
ก็เป็นห่วง
ใช่
ใช่ความเป็นกังวลเพราะว่าเด็ก
เนาะเป็นผู้ปกครองก็
เป็นห่วงเป็นห่วง
บางคนเนี่ยที่ไปก็คือไปไปครั้งแรกเลย
ครับผม
อืม
แต่หลังจากนั้นพอไปถึงนู่นปุ๊บ
ปึ๊บ
เด็กอยู่กับเราได้ประมาณวันหนึ่งแล้วผู้ปกครองก็มาเจอหลังจากนั้นผู้ปกครองก็รู้สึกว่าโอเค
อ่า
สามารถปล่อยให้อยู่กับคุณครูได้แล้ว
ครับ แล้วก็ผู้ปกครองก็ไปฮาราจูกุนะไปเดิน
อ่
ช้อ
ซื้อ
า
ปปิ้ง
โตเกียวบานาน่ามาฝากเพื่อน
ใช่
อ่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นะครับ
ก็
เป็นไงบ้างคุณเคยไปมาก่อนไหมถามจริงพี่เคยใช่ไหม
เคยฮะเคยปีที่แล้วเราเอาทีมเอ่อเชียร์ลีดดิ้งที่เป็นหูหนวกไป
โอ้
อ๋อ
ใช่
เป็นแบบยังไงฮะอันนี้
ใช่ก็ก็คือเป็นเชียร์ลีดดิ้งเงี้ยฮะแต่ไม่เป็นคนหูหนวกใช่ฮะใช่เราก็จะเป็นโค้ชทีมนึงด้วยแล้วก็มาสอนทีมนี้ด้วยเอ่อไปตอนแรกบรรยากาศเป็นยังไงอะฮะก็ไปครั้งแรกเลยเราพยายามจะขจัดความเครียดทุกอย่างเพื่อ
ขยายหน่อย เป็นผู้พิการทางการได้ยิน อืม
เพราะว่าเด็กๆเครียด
ให้เด็กรู้ ใช่เพื่อเพื่อ
เครียด
นะคะ
ให้เด็กรู้สึกว่าเด็กไม่ไม่จำเป็นจะต้องใช่ฮะ
ผ่อนคลายมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าในในทริปเนี่ยเรามีแม้กระทั่งจะไปทัศนศึกษาในดิสนีย์แลนด์ด้วย
อ่ะ ครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าถามเด็กกันบ้างดีกว่าถามเลยครับพี่หนูพี่หนูหนึ่งอ่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะ ดูไหม ดูไหมดูไหม
ดุไหม
เกรงเลยค่ะ
ไม่ต้องเก่ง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 พี่หนูหนึ่งดุไหม
บางทีก็ดุบางทีก็ใจดี
อ๋อ
อืม
อ่าตอบเป็นลักษณะวัตถุ
ดุดุดุที่ยังไงดุที่ยังไง เวลาดุเป็นยังไงฮะ
ก็ซิล่านะ
น่ากลัว
อะไรนะเป็นอะไรนะ
ก็ซิล่านะ
อ่าโอเค
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปโดน
save ไว้นะพี่ save ไว้ save ไว้
เออ
แล้วเวลาใจดีเป็นไงฮะ
ใจดีมาก
ใจดียังไงครับแบบว่า อะไรนะ
พาไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนมาบ้างเอ่ย
ไปเที่ยวไหนคะ
ก็พาพวกผู้ชายไปซื้อการ์ดอะ
โอ้ อันนี้คือตอนอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
ใช่
ได้การ์ดไปเยอะไหมได้การ์ดไปเยอะไหม
ใช่ไหมฮะ
เกินร้อยใบ
ก็คือเอ่อเราเราได้มีการตกลงกันที่นู่นนะครับว่าถ้าถ้าในวัน blocking เวทีถ
อ่า ถ้าไม่ดื้อ
ครับ
้าการ blocking เวทีไม่มีข้อผิดพลาดเลย
เออ
นะฮะเราก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนว่าหลังจากที่เราเลิกซ้อมเสร็จปุ๊บเราจะพาคุณไป relax นะ
อื
อ่าก็คือต้องแลกกันแต่ถ้ามีการต่อตัวพลาดหรือว่าไม่เต็มที่แล้วประเมินจากผู้ฝึกสอนแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคก็ข้อตกลงเราก็จะตกไปซึ่งเขาก็พยายามทำให้เห็นว่าเขา
ม เขาทำได้
ใช่ฮะ
ครับผม
อ่างั้นถามเด็กๆหน่อยว่าตอนไปที่นู่นเนี่ยตื่นเต้นกันไหม
ใช่
ตื่นเต้นมากเลยครับ
อืมตื่นเต้นป่ะ
อืม
ผู้การไม่ตื่นเต้น
เฉยเฉย
เหรอแล้วแล้วแล้วสาวๆญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
โอ้ สาวๆญี่ปุ่น
น่ารักมากเลยครับ
ตื่นเต้นที่สาวๆเหรอ
ครับ
เรารู้เลยโตขึ้นนายเป็นยังไงนะ
อ๋อนี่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 ครับเรามีคลิปนะฮะตอนที่พวกเขาเนี่ยไปแข่งนะครับที่
ค่ะ
ใช่ครับ
ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งงานนี้ชื่อว่าอะไรฮะ
เอ่อเป็นการแข่งขันนะครับอ่าชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ครับผม
ครั้งแรกนะครับอ่าเป็นการแข่งขันครั้งที่หนึ่งนะก็ในจำนวนผู้เล่นจะมีทั้งหมด
ครับผม
สิบหก คนด้วยกันก็สามารถเป็นผู้หญิงผู้ชายผสมกันได้
สิบหก ครับผม
ครับแล้วก็ด้านบน stand เนี่ยก็จะเป็น
คือ
ทีมเชียร์ลีดเดอร์ภายในประเทศของเขารวมไปถึงทีมต่างประเทศด้วย
เราต้องมีทีมเชียร์ไปไหมฮะ
ใช่ก็มีผู้ปกครองครับจะอยู่ stand อีกฝั่งหนึ่ง
ผู้ปกครองคอยร้องเพลงเชียร์หรือว่าไง
ใช่ก็คือจะ cheer up นะครับ
เขาคอยแบบ
อย่างเช่นว่า อย่างเช่นว่าเวลา cheer up บอกว่า เอส บี เอส Let's go ปุ๊บเอ่อสแตนเชียร์ก็ตอบว่า go เป็นการโต้ตอบกัน
อ๋อเป็นการโต้ตอบกัน
ใช่
นะฮะซึ่งก็ต้องก็ต้องมีนะฮะอยู่แล้วในการเชียร์นะครับผมส่วนมากเป็นพ่อแม่หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วมีมีพี่ก็ด้วยด็อกเตอร์ด้วยไหมฮะ
ใช่ อ่า
ไม่ได้ไปค่ะส่งใจไป
อ๋อเราไม่ได้ไป
ใช่แต่ก็จะมีการถามอยู่ตลอดนะครับ
อืมส่งใจไป ครับผม
มีการ FaceTime เนาะค่ะเด็ก
ว่ายังไงบ้าง อ่าอย่างนั้นจริงๆมีการอย่างนั้นจริงๆครับ
เด็กทำอะไรอยู่ นะจ๊ะ
ๆอ่ะแข่งกี่รอบคะ
เอ่อจะมีการแข่งขันทั้งหมดสองรอบครับ
ค่ะ
ครับ
ในวันอาจจะเป็นการเก็บคะแนนทั้งสองวันนะครับเพื่อหา ranking ในอันดับหนึ่ง
อืม
สอง สามถ้าเกิดว่าคะแนนเราเนี่ยในวันแรกสูงมากก็จะแข่งในวันที่สองเป็นลำดับสุดท้าย
ครับ อ่า
อื
ก็จะไล่กันตามลำดับ
ม อ่ะผลผลเป็นยังไงบ้างคะผล
อืม
ก็อยู่ใน ลำดับที่สามฮะ
ค่ะ
อ่าก็รู้กัน
เอ่อก็เราสามารถเอาชนะเอ่อประเทศเกาหลีได้เอาชนะอะไรได้ครับ
โอ้
แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกว่าจะได้ที่เท่าไหร่ไม่สำคัญครับ
ครับ
แต่เด็กพวกนี้คือทำ
ครับ
เก่ง
ด้วยคำว่าเออ from Thailand
ใช่โอ้โหสุดยอดขนลุกเลยอะตบเสียงตบมือหน่อยฮะ
ขอบคุณให้ตัวเอง
สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับนี่ฮะน้องๆนะครับ เอาละครับคุณ พี่ๆครับอยากจะเอาเป็น นอกจากน้องๆพวกนี้เนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการเชียร์ลีดเดอร์แล้วเนี่ย
ช่วยไหมลูก
น้องๆเนี่ยเขายังมีความสามารถอะไรไหมฮะอยากให้พี่หนูหนึ่ง present หน่อย
ก็
เอาสักคนหนึ่ง
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ท่านดร
ค่ะ
ด็อกเตอร์ครับ
อ่า present ดีกว่าว่าจริงๆแล้ว activity ในโรงเรียนเรามีเยอะมาก
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
คือ
เช่น
คือเยอะมากเยอะมากเพราะว่าเราสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจะ
เหรอ ครับผม
dance จะแจ๊สจะเชียร์ลีดดิ้ง
แม้กระทั่ง musical
musical หรือว่าแสดง
มีด้วย
ใช่ครับ
เออเราแสดงละครเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะร้องเพลงเป็นเหมือนบรอดบรอดเวย์
จริงเหรอครับ
ใช่
อืม
ใน
ซึ่ง
โรงเรียนเราเป็น bilingual ฮะเพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
musical ประจำปี ใช่ครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อืมครับผมเมื่อกี้นี่ดูไม่จุใจเลยเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันอีกสักรอบนะฮะลองไปดูคลิปอีกสักรอบครับกับการแข่งขันแบบเต็มๆเลยครับคุณผู้ชมครับลองไปชมกันดูครับแล้วเราจะรู้ครับว่าเด็กไทยเก่งไม่แพ้ใครในโลกครับลองชมวิทยาครับผม
แบบเต็มเต็ม
เก่ง
ว้าวโหสุดยอดเมื่อกี้นะครับกระซิบมา
ใช่ ใช่
ว่านี่เป็นเพียงแค่โชว์นะฮะเป็นแบบ
ใช่ อันอันนั้นเป็นแค่ระดับในอนุบาลเป็น exhibition ใช่ครับ
อนุบาล exhibition แต่ว่า
ที่ที่ให้ดู
ถ้าอยากเห็นหน้าน้องพวกนี้ต้องคลิปนี้
ใช่จะเป็นการแข่งขันอีก
คลิปนี้คลิปนี้
คลิปหนึ่งใช่ครับ
ต้องเป็นคลิปนี้นะครับเอาละครับน้องๆพร้อมที่จะดูตัวเองนะฮะ พร้อมเถอะนะเอาล่ะไปดูเลยครับผมว่าน้องๆเขาจะเก่งขนาดไหนลองไปชมครับ
เอาละค่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดนะฮะ ต้องพูดว่าอะไรนะตอนที่แบบเฮเฮอ่ะโอเคอะไรนะ
ใช่ครับ just do it okay
อืมนะขอรอบหนึ่งได้ป่ะ
งั้นขอรอบ
อะไรนะ
ขอรอบหนึ่ง
อ่ะเรา just do it
อืม just do it โอเคนะฮะสุดยอดครับผมเอาละครับยังไงก็ตามนะนี่คือความเก่งนะฮะความเก่งกาจเลยแหละนะฮะของ
ใช่
เด็กไทย
น้องๆนะครับ ของเด็กไทยของน้องๆ
ถูกต้อง
เอส บี เอส Cheer Thailand นะครับจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากให้น้องๆนะครับเอาน้องคนนี้เลยดีกว่า
ตัวเล็กสุด
น้องเขาน่ารักมากเลยอ่ะแบบ อยากให้น้องๆครับอยากให้น้องน้องชื่ออะไรนะ
ตั้งเมค่ะ
ตังเม อยากให้ตังเมเนี่ยฝากอะไรเชิญชวนเพื่อนๆหน่อย มาร่วม
นี่มองกล้องนี้มองกล้องนี้
มาร่วมกับเราให้น้องๆมาร่วมกับเราอ่ะกล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้โอเคฝากหน่อยจ้ะ
อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาเข้าทีมของโรงเรียนเราด้วยนะคะ
โรงเรียนอะไรจ๊ะ
สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
น่ารัก เอาละครับนี่คือความน่ารักของเด็กครับแต่ว่าเราจะมาพูดถึงอ่าอยากให้ท่านนะครับท่านดรเนี่ยนะฮะ
เอานั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน รู้สึกแก่
ฝากอะไรสักหน่อยครับเกี่ยวกับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ค่ะก็โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เราเป็นหลักสูตร bilingual และเราก็สนับสนุนกิจกรรมทุกอย่างที่เราคิดว่าจะพัฒนาเด็กให้เป็น lifelong learner หรือเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตได้
ครับ
เนอะ
ตอนนี้เรามีสอง สองสาขานะคะ อีกที่หนึ่งเราเปิดที่เชียงใหม่แล้วนะคะ
โอ้
เพื่อที่จะ ขยายการศึกษาไปให้โอกาสการศึกษาทางภาคเหนือ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเชียร์เชียร์ลีดดิ้งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กเรา เราก็สนับสนุนจะเป็นเด็กที่ เรียนอยู่โรงเรียนอื่นๆ และอยากจะมาทำกิจกรรมแบบนี้
สนใจเข้ามาในสโมสร
ก็เรายินดีที่จะ train ให้นะคะ แล้วก็จะมีคุณครูดีๆแบบพี่หนูหนึ่งคอยกำกับ แล้วก็คอยดูแลตลอดนะคะ
อืมนะครับเอาเลยฮะนี่ครับสำหรับใครก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะครับหรือว่าผู้ปกครองครับที่อยากให้ลูกหลานของท่านเนี่ยมาได้ประสบการณ์ดีๆมาได้ทำกิจกรรมดีๆครับได้ไปแข่งขันนะฮะได้ไปต่างประเทศนะครับได้ร่วมสนุกนี้ใช้ชีวิต enjoy เรียนรู้ไปด้วยเรียนไปด้วยสนุกไปด้วยนะครับผมนี่นะฮะต้องที่นี่เลยครับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับนะฮะพี่อ่าพี่หนุ่นหนึ่งครับดรอภิรมนนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาร่วมรายการกับเราครับเอาละสุดท้ายนี้นะครับพบกันใหม่ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ครับกับรายการ Block Out นะครับที่นี่ครับ True Vision ห้าสิบสี่และเจ็ดสิบครับแล้วที่ไหนครับมาต่อยฮะ
สามารถติดตามได้นะคะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter YouTube หรือว่าทุกอย่างเลยนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีเว็บไซต์อีกค่ะอ่ะ
เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ บล็อกเอ ที วี ดอท คอม ครับและคุณสามารถโหลดไทจูนครับเพื่อมาชมพวกเราแบบออนไลน์ได้ มือเป็นไรน่ะนะฮะแต่ยังไงก็ตามครับขอขอบคุณเสื้อผ้าด้วยขอบคุณเสื้อผ้านะฮะจากไหน
จาก
อี เอส พีครับผมอ่าทำไมมีเขาเราแก้ผ้าจากรายการนะครับเอาละครับวันนี้ครับ
อี เอส พีจ้าอ่ะ ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้เราสองคนลาตัวไปลา
ขอตัวลาไปก่อนลาตัวไปทำบ้าอะไรไม่ใช่กระสืออ่าขอตัวลาไปก่อนครับแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยครับความน่ารักของน้องๆครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
อ่ะ ค่ะ
ขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณมาก